สวัสดีครับ กลับไปพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องนะครับ NakRoB Freedom นะครับ นักรบอิสระกับสาระดีๆนะครับ วันนี้จะมาพูดแนะนำนะครับเกี่ยวกับ iOS นะครับ iPhone iPad นะครับ ในกรณีที่เราซื้อมือสองมานะครับ และเราไม่ได้รีสโตร์เครื่องนะครับ หรือเราเผลอพลาดไปใส่ Apple ไอ ดี นะครับ ของเพื่อนนะครับของพี่อะไรก็ตามนะครับ แล้วทีนี้ว่าชื่อนะครับชื่อดันมาเป็นชื่อของคนคนนั้นนะครับ คนเดิมคนเก่าหรือชื่อแอปชื่อของ Apple ไอ ดี นั่นเป็นชื่อเจ้าของเครื่องเขานั่นแหละที่โชว์ขึ้นมานะครับ อย่างตัวอย่างของผมเนี่ยชื่อจะกลายเป็นอของคนเก่าอยู่นะครับ ก็จะเป็นโชว์ชื่อนะครับในอุปกรณ์ตัวนี้นะครับอ่าเป็นชื่อ iPad ของ ไพโรจน์นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการจะเปลี่ยนตรงนี้ยังไงนะครับ บางทีบางท่านอาจจะหาไม่เจอนะครับ นี่วิธีการเปลี่ยนนะครับ ไปที่ตรงตั้งค่าก่อนเลยนะครับ ตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับมองหานะครับ ทั่วไปนะครับ ทั่วไปนะครับ ทั่วไปเสร็จแล้วไปที่เกี่ยวกับนะครับ เกี่ยวกับนะครับ จะเห็นว่าข้างบนเป็นชื่อนะครับ นี่ชื่อตรงนี้เลยนะครับ นี่เราก็เปลี่ยนเป็นของเราได้ทันทีนะครับปึ๊บครับอ่าเรียบร้อยครับ เป็นชื่อของ NakRoB Freedom แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สั้นๆง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับ รบกวนกด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ สาระดีๆและความรู้ใหม่ๆในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองและประสบความสำเร็จในทุกๆด้านครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ